ดีนะคะคุณได้ไปต่อบวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็รู้สึกว่าใกล้จะได้ไปกันจริงๆแล้ว <laughs> กับคุณได้ไปต่อครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันเบื้องต้นเมื่อตอนที่เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งลงโปรโมทนะครับทางช่องสามได้ลงโปรโมทไปว่าได้ถ่ายทำซีรีส์คุณได้ไปต่อเสร็จแล้วแล้วก็ปีหน้าเจอกันวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาบวงสรวงครับเพื่อที่จะได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
เอาเลิกเอาชัยเป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคลครับผม
เอ่อฤกษ์เอาชัย ใช่สิริมงคลสำหรับก่อนที่ซีรีส์จะ on air ครับผม
อ่ะพูดถึงเรื่องราวนิดนึงค่ะพี่อ๋อ
อ่ะคิดว่าให้ให้ผมพูดเหรอครับ
พูดเลยค่ะเดี๋ยวค่อยให้นักแสดงพูด character
ครับครับครับใช่ครับ
โอเค อย่าลอกอย่าลอก เตรียมว่าให้นักแสดงพูดแต่ได้ครับก็เรื่องซีรีส์คุณได้ไปต่อใช่ไหมครับเรื่องคุณได้ไปต่อก็มาจากนิยายที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยรอ รอดูเยอะนะครับก็เป็นเรื่องราวเป็น เป็นซีรีส์ Coming of Age นะครับที่ผมมารู้สึกว่าไม่ได้มีซีรีส์ feel feel เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในช่องสามด้วยอย่างเป็นทางการนะครับก็รู้สึกดีใจมาก
อืม
ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคนสองคนที่เคยเกือบจะได้ไปต่อตอนช่วงอายุหนึ่งแล้วก็มาเจอกันเจอกันอีกครั้งนะฮะแล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจอะไรหลายอย่างว่าเอ๊ะความรักของเราเนี่ยมันควรจะไปต่อไหม
อืม
ครับผมก็อันนี้สั้นๆ
โอ้โห
<laughs> สั้นมากๆเพราะว่าอยากให้ไปติดตามในนี้เพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยอ่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับ อาชีพด้วยนะครับอืม
ใช่
ค่ะพูดเลยค่ะ
ก็มีการ research อาชีพเข้ามา เพราะว่ามีเอ่อจิซึ่งแสดงเป็นแพทย์ก็มีการ
ค่ะ
research ก็มีทีมหมอทีมเข้ามาอยู่ในกองเพื่อจะดูว่ามีความถูกต้องทางด้าน เรื่องของแพทย์ไหมอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะซึ่งคนที่เล่นเป็นหมอก็คือฟลุ๊ค
ใช่
ครับผม
เป็นไงบ้างคะยากง่ายยังไงบ้างมีทีมแพทย์เข้ามากำกับเราอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่ครับใช่ก็ ความยากของมันก็พูดผิดไม่ได้เลยครับผมเพราะถ้าพูดผิดนิดเดียวคือการรักษาจะเปลี่ยนเลย
อืม
อืม
ก็ต้องจำศัพท์แพทย์ไว้บ้างครับผม
อืมอ่ารับบทเป็นใครคะในเรื่อง
อ่ารับบทเป็นหมอจิครับจิรวัตรครับ
character ค่ะ
character ก็จะเป็น เป็นคนที่ เวลาแบบรู้รู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะเก็บอาการเราจะไม่ค่อยบอก
อืม
โดยเฉพาะกับคนนี้
อืม
ครับผม
ค่ะได้มาเล่นกับจูเนียร์เรื่องแรก
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ตอบไปว่าเก่ง
ตื่นเต้น <laughs> ตอบไปแล้วนี่
อ่ะเป็นไงบ้าง
ครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เป็นบทบาทใหม่ๆด้วยผมก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ
อืม
แล้วเล่น เขาเรียกว่าอะไรร่วมงานกันครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ก็น่ารักครับนิสัยนิสัยดีน่ารัก
เออ
ชอบแกล้ง
เออ
อ่ะอืม
อ่ะจูเนียร์เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็
ขยับเข้ามา
ก็ก็ก็จริงๆก็ตื่นเต้นนะที่มาได้เล่นเรื่องนี้ครับเป็นเป็นบทบาท ใหม่ๆด้วยคือได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้กลับไปใส่ชุดนักเรียนได้ เหมือนได้ได้ได้หวนกลับไปนึกถึงตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ ผมว่า happy มากเลยได้ไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยไปถ่ายไปถ่ายที่เชียงใหม่ ใช่ครับคือไปได้ไปเที่ยวเหมือนไปเที่ยวในตัวใช่ครับ
ได้ไปเที่ยว เออค่ะอ่ะคู่กับพี่ฟุ๊ก
กับฟุกก็ฟุกก็เก่งครับก็น่ารักครับเมื่อกี้ตอบอะไรไปบ้างนะเดี๋ยว <laughs> อ่าเก่งเก่งเก่งฟุกเก่งคือต้องจำศัพท์แพทย์เยอะมากแล้วผมก็โอ้โหเออจำจำความจำดีจริงอะไรเงี้ย
เอาเออ
อืม
เก่ง
เห็นว่าฉากจิ้นจิ้นฟินฟินเยอะมาก
เยอะมากครับอยากให้ไปติดตามในซีรีส์ดูครับ
spoil ให้ฟังได้ไหมคะประมาณไหนเลเวลไหนอะไรยังไง
เอ่อมันก็มีหลายฉากที่ on ไม่ได้ครับ เลเวลเลเวลนั้นนะฮะ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นครับ
อ่าตอนเล่นเป็นไงคะ
ก็ มันมันก็ตื่นเต้นนะมันก็ต้องปรับตัวหลายๆอย่างนะแต่ก็มีครูมีมีโค้ชดีครับผมคอยสอน
คนไหนคนไหนคนไหนคะ
นี่ครับพี่ออฟเลยครับ
เอ้ย คนนี้คนนี้เพราะว่า
เออ
เพราะว่าแบบว่าก็ตั้งใจมากกำกับตั้งใจมากเลยครับแล้วก็แบบ ผมอะได้ดูแบบว่าส่งอัปเดตอะไรกันมาตลอดแล้วก็ได้เห็นแบบน้องเล่นแบบเคมีดีมากผมยังตกใจกับค่ายอยู่เลยเพราะว่ายังจำได้เหมือนว่าช่วงต้นน่ะบอกว่าผมเป็นคนแบบคัดนักแสดงมาใช่ไหมครับในช่วงต้นก็ยังมีความแบบเอ๊ะน้องอ่ะจะสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะพัฒนาได้ถึงตรงไหนแต่พอได้มาได้ถ่ายทำแล้วก็ได้มาดูในในฉากที่น้องเขาเล่นอ่ะโอ้โหมันดีมากแล้วก็แบบอย่างตัวผมเองอ่ะผมดูแล้วผมยังเขินเลยเพราะรู้สึกว่าเคมีน้องที่เขาเล่นคู่กันอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าฟุ้งฟุ้งกระจายเลยอยากให้ทุกคนแบบติดตามครับ
แต่ทำไมต้องกำกับอะไรเยอะมาก
ไม่ผมว่าผมว่าผมว่าเครดิตต้องยกให้กับเบื้องหลังทุกคนครับเพราะว่า
ฮะ
ใช่
คือมันทำให้ไม่ไม่กดดันมันทำให้สนุกกับการเล่นมันมัน
อ่า
happy ทั้งกองไปหมดเลยมันก็เลยสามารถแสดงออกมาได้อย่างแบบ happy ครับ
อืมน้องทำการบ้านมาดีด้วยค่ะ
เอ้ย
น้องทำการบ้านมาดี
เราเราให้การบ้านอะไรเขาไปคะ
เอ่อให้ท่องบทอย่างเดียวเลย แต่น้องก็มีความตีความบทมาได้แบบดีทุกคนเลยหมายถึงว่าพอเข้ามาในเซตแล้วน้องสามารถเล่นได้เลยอ่ะมันเราทำเราสามารถดีไซน์แล้วเราสามารถใส่อย่างอื่นๆไปอีกได้เยอะเลยแล้วก็มันเลยออกมา
อืม
ใส่เยอะด้วย
ใส่เยอะอยู่
ใส่เยอะด้วยใช่ฮะ
มันเป็นความรักสองช่วงวัยด้วยใช่ไหมครับเรามีการ
ใช่
ใช
ว่ายังไงบ้างฮะ
จ่ริงๆเขาต้อง research จริงๆอ่ะพอเป็นหมอก็ต้อง research เกี่ยวกับหมอแต่พอกลับย้อนกลับไปเป็นปี สองพันสิบสาม
อือฮึ
ก็ต้องไปนั่งดูว่าเพราะเราถ่ายที่เชียงใหม่ทั้งหมดเลยในใน สองพันสิบสาม เราต้องไปนั่งดูว่าตึกเนี้ยยัง ยังอยู่ไหมหรือสร้างใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งดูว่าณตอนนั้นเขาใช้อุปกรณ์ต่างๆยังไงอะไรเงี้ย
คือพอปด้วยใช่ไหมผมเห็นว่ามีบางทีเถียงกันว่าเอ้ยอันนี้มันใช่ปีนั้น
อันนี้สองพันสิบสามไหม
สองพันสิบสามจริงไหมอะไรเงี้ย
อันนี้เกินหรือยังหรือรถที่ขับอยู่ในถนน สองพันอะไร
เออต้องช่วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ใช่
ใช่
อ่ะเรามาถึงทีมนักแสดงคนอื่นบ้างค่ะ
อ่าคู่ของเราครับยังไงฮะ
พี่ป๊อปครับพี่
อ่ะครับ
ป๊อป
หมอสองก่อนเลยครับ
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นหมอสองค่ะ เราก็จะเป็นเพื่อนกับหมอจิค่ะ เราก็จะเป็นแก๊งพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราจะชื่นชอบในตัวอาชีวิตใช่
หน้าตาดีครับ
อันนี้ไม่เถียงค่ะ
จะทำได้
สีสันของตัวละครเรา
ค่ะคือในเรื่องก็จะเป็นเรื่องแบบโรแมนติกดราม่า ถ้าเจอเราสองคนเป็นช่วงที่ผ่อนคลายความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะอยู่ด้วยแบบในพยาบาลคอยกรีดการ์ดอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราจะเป็นมัมหมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นี่ ของผมอ่าหมอเป๊ะครับ ซึ่งบุคลิกกับนิสัยชีวิตจริงคือไม่ได้เหมือนกันเลยครับ แต่พอมาได้เป็นหมอเนี่ยมันก็ยังคงมีความเป็นกลิ่นอายของตัวผมอยู่ แล้วก็ผมเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็อยู่กับจิตั้งแต่วันแรกที่เขามาเจอกับอาชีวิตเลย ซึ่งรู้สึกว่ามันได้เห็นเรื่องราวครับว่า ความพัฒนาในหลายสิ่งหลายอย่างณตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มันให้ความรู้สึกแบบหนึ่ง แต่พอวันหนึ่งเขาต่างแยกย้ายไปทำงาน แล้วพอมาเจอกันอีกมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งดังนั้นเหมือนผมได้เดินทางอยู่ร่วมกับพวกเขาทุกการเดินทางมันเลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันน่าติดตามมาก เพราะว่ามันจะให้กลิ่นอายของคนที่เคยมีความรักในวัยเด็ก จนวันนี้ได้มามองเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดซีรีส์คุณได้ไปต่อครับ
นี่ ไม่เสียชื่อพิธีกร
ตบมือให้เลย คนอื่นไม่พูดแล้ว
ใจ ตุบๆเลยเนี่ยใจตุบๆเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ฝั่งนี้เป็นทีมแพทย์เหมือนกันไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ ผมเป็นเป็นกี่ครับ เป็นน้องชายน้องชายจิ๋งครับพี่ปุ๊กครับ ก็เป็นคนที่คอยช่วยให้สองคนนี้สมหวังให้ได้แล้วถึงแม้ตอนแรกๆอาจจะแบบจะไม่ได้ไปต่อ แต่ว่ามาตอนหลังอะ ได้ไปต่อแน่นอนครับ
ไม่ไม่ spoil แล้ว
อุ้ยหลุดอุ้ยหลุด
ไอ้กี้เก่งจังเลย
อ่ะต่อเลยค่ะ
ครับ
เอาบ้าน
เออ
ก็รับบทเป็นกัมบี้ครับผมก็เป็นหนุ่มกรุงเทพนะครับที่ไปทำสวนที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็ได้มาเจอ เพื่อน ครับผม
เอ
ไม่กล้าพูดเยอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาเคมีคู่เราหน่อยเคมี
ครับ ก็ผมบอกว่าตอนแรกๆเนี่ย เราอาจจะได้เจอกันน้อยตอนหลังๆอ่ะมี จึ๊ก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 เยอะ
จึ๊กคืออะไรจึ๊กคืออะไร
ไม่กล้าพูดเลยไม่กล้าพูดแล้ว
โอเค
เดี๋ยว spoil จึกจึกแล้ว
อ่ะเอมี่เอมี่
ค่ะมี่ก็รับบทเป็นหนูนิ่มนะคะ ในเรื่องก็จะอยู่ในวัยของพี่อาชีตอนเด็กๆค่ะ แล้วก็แอบเป็นตัวแปรเล็กๆ ยังไงก็อยากให้ติดตามชมซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะคะว่าในซีรีส์เรื่องนี้หนูอ่ะเป็นตัวแปรยังไง
อ่ะเดี๋ยวให้
เล่นเล่นด้วยครับ
นายฝาก
เชิญเลยครับพ่อหนุ่ม
ครับผม
ฝากซีรีส์หน่อย
ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อด้วยนะครับ คือจะได้เห็น part ของตอนเป็นนักเรียนเนาะ มันมีบริบทของสังคมในยุคนั้นว่ามันเป็นยังไงทำให้ ทำให้เรื่องราวนี้มันเป็นยังไง จนมาถึงใน part ปัจจุบันที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานแล้ว แล้วสังคมบริบทสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะสามารถไปต่อกันได้ไหม ก็ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อด้วยครับ
เอออ่ะมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมคะเคมีเคใจทุกคนเลย
ครับก็อยากให้เอ่อติดตามทุกๆคู่ด้วยนะฮะ ก็ แต่ละคู่ก็จะมีเนื้อเรื่องที่ต่างกันนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม คุณได้ไปต่อครับ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่ะ